สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับช่างเปิ้ล เข้าตรวจสอบนะครับ แอร์ชาร์ปนะครับ ชาร์ป j-tech Inverter นะครับ ลูกค้าแจ้งนะครับ เปิดได้แต่ไม่เย็นนะครับเปิดได้แต่ไม่มีความเย็นแล้วก็ สักพักก็ตัดนะครับ คอยร้อนอยู่ข้างนอกนู่นมันติดเหล็กดัดนะครับจะต้องมีการ โฮมของ expansion valve นะครับดังนั้นนะครับเดี๋ยวเอากล้องไปตั้งไว้นะครับ ตรงเครื่องคอยร้อนนะครับแล้วก็ วิ่งเข้ามาโยกเบรกเกอร์เพื่อที่จะฟังเสียงว่า expansion valve มันทำงานหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปที่คอยร้อนกันครับอันนี้คือคอยร้อนนะครับผม ช่างเปิ้ลจะตั้งกล้องไว้นะครับเพื่อฟังเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะครับ มันจะมีเสียงยังไงไม่รู้เนาะ เอาเป็นว่าตั้งข้างๆกันแล้วกันนะครับตั้งข้างๆนะครับ คอยฟังเสียงเนาะว่ามันจะดังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวไป ไปวิ่งมาเนาะ เมื่อกี้เพื่อนๆได้ยินกันไหมฮะ เดี๋ยวช่างเปิ้ลขอ เปิดฟังเสียงก่อนนะครับว่าที่ถ่ายเอาไว้มันมีเสียงหรือเปล่าช่างเปิ้ลเปิดฟังแล้วครับไม่มีเสียงนะครับ expansion valve ก็เลยมาลื้อดูนะครับ ปรากฏว่ามันไม่ใช่ expansion valve นะครับมันก็จะเป็นท่อส่ง <coughs> เออใช้แคปทิวนะครับ ไม่มี expansion valve ที่เป็นไฟฟ้านะครับอืม ก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปเปิดโยกเบรกเกอร์แล้วก็เปิด ดูกันเลยนะครับว่าวิเคราะห์อาการหน้างานเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เปลือยๆอย่างนี้ไปก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ช่างเปิ้ลโยกเบรกเกอร์นะครับโยกเบรกเกอร์แล้วก็เปิด ใช้รีโมทเปิดเครื่องนะครับได้สักสามนาทีแล้วนะฮะ ระหว่างนี้นะครับพัดลมคอยร้อนนะครับมันจะหมุนนะฮะ ตอนนี้มันหยุดแล้วอะห้านาทีแล้วเนาะ แต่ว่านะครับเสียง คอมเพรสเซอร์ครับเสียงคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ อาการคือคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานแล้วก็ พัดลมคอยร้อนกำลังจะหมุนอ่ะเริ่มหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วนะครับ ปึ๊บพอมันเริ่มหมุนเนี่ยนะครับจะต้องมีคำสั่งนะครับ ให้คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ ช่างเปิ้ลก็จะต้องนั่งเฝ้านะครับว่า เริ่มทำหรือยังนะครับ ไม่มีเสียงเลยครับไม่มีเสียงคอมเพรสเซอร์นะครับดังนั้น สักพักหนึ่งมันก็จะตัดการทำงานนะครับผม ทีนี้ก็มาดูในส่วนของ ประกันนะครับประกันก็คือ ดูเบอร์เครื่องนะครับดูปีพศที่ผลิตนะครับ นี่ ว่าจะสามารถเคลมได้ไหมนะครับ อ่ามีแต่เสียงจี๊ดจี๊ดของบอร์ด มีแต่เสียงจี๊ดจี๊ดของบอร์ดแล้วก็ มอเตอร์พัดลมหมุนแป๊บหนึ่งแล้วก็หยุด ส่วนเสียงคอมเพรสเซอร์ไม่มี เงียบมิดซิลี นะครับ คอมเพรสเซอร์คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน เดี๋ยวดูตรงไหนวะ <coughs> อ่ะ พัดลมทำงานละ ทำไปทำมาทำไปทำมาเนาะ คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน ไม่มีเสียงคอมเพรสเซอร์กระดิกเลย อ่า เริ่มทำแล้วครับได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์แล้วครับ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้นะครับ พัดลมคอยล์ร้อนก็ทำงานนะครับ <coughs> ทีนี้เราก็ถึงขั้น ให้มันทำงานไปสักสิบนาทีห้านาทีขึ้นไปนะครับเราค่อยมาเช็คแรงดันน้ำยานะครับ แต่ตรงเนี้ย วงจงวงจรเนี่ย ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีความรู้หรือยังไม่มีทักษะทางด้านช่างนะครับก็ อย่าทำแบบนี้นะครับมันอันตรายนะครับมันอันตรายเนาะ <coughs> ตอนนี้ ตอนนี้ก็ต้องโอเคละ คอมเพรสเซอร์ทำงานพัดลมคอยล์ร้อนทำงานนะครับที่เหลือก็คือน้ำยานะครับแต่ว่านะครับจะต้องทำการประกอบ ประกอบปิดฝาปิดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับมันถึงจะได้รู้แล้วก็ กระแสเท่าไหร่แรงดันน้ำยาจะคงที่นะครับจะนิ่งๆนะครับ <coughs> ไม่ใช่ว่าเปิดฝาอย่างนี้แล้วไปวัดนะครับต้องปิดต้องประกอบก่อนเนาะ อืมแสดงว่าตอนนี้ คอยเย็นเริ่มมีไอเย็นออกแล้วนะครับโอเค ครับเดี๋ยวเราก็ประกอบกันนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อ่าพัดลมคอยล์ร้อนทำงานนะครับ คอมเพรสเซอร์ อ่าคอมเพรสเซอร์มีเสียงดังนะครับก็คือทำงานปกติแล้วนะครับตอนนี้ระบบน้ำทิ้งนะครับน้ำหยดก็ อ่าได้หยดออกมาแล้วนะครับ ก็คือ อ่าตอนนี้ใช้งานได้นะครับการซ่อมก็ไม่ได้ไม่ได้ ใช้ทักษะอะไรมากนะครับก็แค่ ย้ำจุดต่อสายนะครับจุดต่อขั้วต่ออะไรนะครับที่เราสงสัยก็ ย้ำเข้าไปนะครับแล้วก็ มีบัดกรีเล็กน้อยนะครับมีบัดกรีจุดที่ว่า <laughs> เออคิดว่ามันจะหลวมอะไรเนี่ยครับก็ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติครับ คือครับ คลิปนี้ถือว่า งานซ่อมที่ง่ายนะครับโอเค อขอขอบคุณนะครับที่เพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ติดตามนะครับติดตามตรงปุ่มนี้นะครับผม ขอบคุณที่ ชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับขอบคุณครับ